ข้อ 61 ก่อนการแบ่งเซลล์เกิดเหตุการณ์ในข้อใดขึ้นจึงทำให้โครโมโซมแต่ละแท่งประกอบไปด้วย2โครมาติด กไก่ การจำลอง DNA ขไข่ การจับคู่กันของโครโมโซม คควาย การหดสั้นลงของโครโมโซม งงู การแบ่งโครโมโซม ในการเกิดการก่อนการแบ่งเซลล์เนี่ย มันจะมีที่เรียกว่าวัฏจักรของการแบ่งเซลล์ในช่วงของการแบ่งเซลล์เนี่ย แบ่งเป็นเฟสสำคัญดังนี้ คือในวัฏจักรของเซลล์นะ 1. แบ่งเป็นระยะซึ่งเรียกว่า G1 อันที่ 2 คือระยะ S และ 3 คือระยะ G2 ส่วนระยะสุดท้ายคือระยะ M หรือที่เรียกว่าระยะ ไมโตติกเฟส ซึ่งเป็นระยะที่มีการแบ่งตัวถูกไหม ซึ่งไมโตติกเฟสเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นโปรเฟส เมตาเฟส อนาเฟส อีกหลายๆระยะ จริงๆระยะไมโตติกเฟสนี่แคบนิดเดียวนะ พอดีพี่แบ่งพื้นที่ผิดพลาดไปหน่อย อ่ะ ทีนี้เราก็ดู ก่อนที่เราจะเข้าสู่ระยะของการแบ่งเซลล์ได้เนี่ย แสดงว่าการที่จะแบ่งเป็น 2 และได้โครงสร้างโครโมโซมเหมือนเดิม แสดงมันก็ต้องมีการ double หรือมีการสร้างตัวสารพันธุกรรมเพิ่มขึ้นก่อนถูกไหม ซึ่งขั้นตอนของกระบวนการสร้างทั้งหมดเกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ G1 เป็นการเตรียมสารต่างๆให้พอเหมาะว่าเฮ้ยจะต้องเตรียมสารอะไรบ้างนะ เพื่อที่จะได้ใช้สร้างโครโมโซมจำลองขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง ซึ่งการสร้างโครโมโซมจำลองเนี่ยสร้างขึ้นในระยะ S ส่วน G2 เนี่ยก็เป็นระยะที่ทำให้โครโมโซมมี 2 อันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ซึ่งกระบวนการที่ทำให้มีโครโมโซมเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น DNA replication หรือเป็นการเพิ่มจำนวนของ DNA นั่นเอง ซึ่งจากเดิมเส้นใยโครมาติดอยู่เดี่ยวๆถูกไหม ก็จะกลายเป็นเส้นใยโครมาติดที่เป็นลักษณะจับกันเป็นคู่แบบนี้ โดยที่แต่ละคู่เรียกว่าโครมาติด โดยที่มีการยึดติดกันตรงกลางเรียกว่าเซนโทรเมียร์ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าอ๋อ ไอ้ก่อนที่เราจะผ่านกระบวนการแบ่งตัวแบ่งเป็น 2 อันอย่างชัดเจนในระยะเมตาเฟสนั้นเนี่ย มันเกิดจากการเพิ่มจำนวนก่อนขึ้นในระยะ G1S และ G2 ซึ่งกระบวนการที่ทำให้มี 2 โครมาติดก็คือเป็นกระบวนการ DNA replication นั่นเอง เพราะฉะนั้นน้องก็มาดูเลยว่า การที่โครโมโซมแต่ละแท่งประกอบด้วย2โครมาติดนั้นเกิดจากอะไรได้บ้าง ก็คือกอไก่เกิดจากการจำลอง DNA ถูกไหม ส่วนขอไข่บอกว่าเกิดจากการจับคู่กันของ DNA อันนี้ผิด เพราะการที่มันมีอยู่แค่อันเดียวน้องจะไปจับคู่กับอะไรถูกไหม การจับคู่กันเกิดขึ้นหลังจากที่เราปฏิสนธิแล้วจะมีการรวมตัวกันระหว่างโครโมโซมจากเพศผู้กับโครโมโซมจากเพศเมียนั่นเอง ส่วนการหดสั้นของโครโมโซมเกิดขึ้นในระยะของการที่จะเกิดการแบ่งตัวเป็น2อันก็คือเกิดขึ้นในระยะของเมตาเฟสนั่นเอง ส่วนข้ององูการแบ่งโครโมโซมก็คือเกิดขึ้นในระยะเมตาเฟส ส่วนการหดสั้นเนี่ยขอเพิ่มนิดนึงว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ในระยะก่อนเมตาเฟสจนถึงเมตาเฟสนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการที่โครโมโซมจาก1จะกลายเป็น2ได้ก็ต้องมีการจำลอง DNA ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเกิดในระยะของ G1 S และ G2 เพื่อเตรียมตัวแบ่งเซลล์ในวงจรของไมโทติกเฟสนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อตอบข้อกอไก่นะคะ